สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนาฬิกา smart watch นะครับในแบรนด์ Maimo Watch เป็นนาฬิกา smart watch ที่เรียกว่าขายราคาถูกมาก ปกตินาฬิกาที่มันมี จี พี เอส เนี่ยราคาคือแบบ หกพัน บาท แปดพัน บาท หมื่นกว่าบาทขึ้นไป ราคาแบบต่ำๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ ราคาแบบหลักพันต้นๆเงี้ยไม่มี แต่สำหรับตัว Maimo Watch ตัวนี้นะครับที่เป็นรุ่น Flow นะ มี จี พี เอส built-in แถมมาให้ด้วย แถมแบบฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยใส่มาให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ดีไซน์ผมพามาดูดีไซน์กันก่อน วัสดุอย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุที่เรียกว่ามันเป็นเหมือนกับโลหะ คือแบบดูแข็งแรงดูพรีเมียมมากนะครับ โดยสีของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ จะเป็นสีดำสีฟ้าและก็จะเป็นสีวานิลานะครับผมก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน อย่างตัวนี้จะเป็นตัวสีดำด้านหน้าหน้าปัดหน้าจอของเขาเนี่ยจะมีไซส์ขนาดที่ หนึ่งจุดหก นิ้ว โดยตัวหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED โอ แอล อี ดี นะครับ ก็ให้แสงสว่างอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างสวยงาม การ touch นะครับ อันนี้บอกก่อนนิดนึงว่าความดูลื่นไหลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบดูแบบพริ้วไหว แต่ถามว่ามัน touch ลื่นติดนิ้วไหม อันเนี้ย touch ลื่นติดนิ้วอยู่แล้วนะครับ ผมบอกก่อนว่ามัน touch ลื่นติดนิ้วได้แบบสบายๆนะครับ เพียงแค่ว่าตัว frame rate หน้าจอเนี่ยเท่าที่มองมองดูเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณแค่ สามสิบ มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้น หกสิบ แบบว่า frame rate ลื่นไหล สู้แสงได้ไหม สู้แสงด้านนอกได้แบบสบายๆนะครับ นาฬิกาตัวนี้มันจะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของการกันน้ำเป็นนาฬิกาที่เรียกว่าราคาค่อนข้างถูก แต่ได้ฟีเจอร์กันน้ำสามารถใส่ว่ายน้ำอะไรต่างๆ ได้ ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ เฮ้ย ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ค่อนข้างอึดนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้งานพร้อมกับตัว จี พี เอส นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง วันด้วยกัน แต่ถ้าสมมติคุณไม่ได้ใช้งานในเรื่องของตัวโหมด จี พี เอส เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ แต่มีข้อแม้นิดนึง ตอนที่ผมลอง test เนี่ย อันนี้บอกก่อนว่าผมให้ทีมงานเอาไปใส่ test เขาเปิดสูตรทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิด tracking การปรับการให้หน้าจอติดอะไรทั้งวันนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้จริงเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้า วันถึง หก วันนะครับ อันนี้แบบเปิดสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างแล้วก็เล่นค่อนข้างหนักนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณไม่ได้เล่นหนักอะไรขนาดนี้อยู่ถึงหนึ่งอาทิตย์แน่นอน อันนี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขแบบว่าตั้งค่าให้จอเปิดติดตลอดเวลา ก็สำหรับเจ้าตัว Maimo Watch Flow ตัวนี้นะครับ ก็ด้านหลังเนี่ยมันจะมีเขียนเอาไว้เลย สามารถวัด heart rate ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ Built-in จี พี เอส แล้วก็โหมดการออกกำลังกายเนี่ย หนึ่งร้อยสิบ โหมดบวกก็มีประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก โหมดด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆเลยก็คืออะไรรู้ป่ะการวัดในเรื่องของตัว heart rate ครับ ตัวนี้เนี่ยมันวัดทุกๆ สิบ นาทีนะ คือแบบก็อย่างเนี้ยผมก็จะมีการเก็บ log เอาไว้นะครับ ก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า เนี่ยมีการเผาผลาญแคลอรี่ไปทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า แคลอรี่ เดินไปทั้งหมด สี่พั พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก้าวนะครับแล้วก็มีการลุกนั่งเนี่ยทั้งหมด สิบห้า ครั้งด้วยกัน การวัด heart rate อยากจะให้ดู อันนี้คือแบบละเอียดมากมันเป็นนาฬิกา smart watch ที่ราคาไม่แพงแต่มัน detect heart rate ได้แบบค่อนข้างถี่และละเอียดนะครับเนี่ยทุกๆ สิบ นาทีนะครับจะมีการวัด heart rate ใหม่ตลอดเวลาเนี่ยแปดสิบหก เจ็ดสิบ แปดสิบเอ็ด detect ทุก สิบ นาทีนะครับผมเนี่ยก็จะมีการบอกเลยว่าเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ย heart rate อยู่ในช่วง แปดสิบเอ็ด ต่ำสุด เจ็ดสิบ สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับแล้วก็อ่าเนี่ยมีการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยบอกได้ครบแบบละเอียดมากนะครับผมนี่วันนี้อาจจะไม่ได้ออกกำลังกายอะไรหนักนะครับก็เรียกว่ามันสามารถวัดได้ละเอียดมากสำหรับในส่วนของตัว heart rate นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าความเครียดนะครับนาฬิกาตัวนี้สามารถวัดได้บอกเป็นแถบสีต่างๆนะครับนี่จะมีการบอกเลยว่าเฮ้ยเราผ่อนคลายเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราอ่อนๆเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีความเครียดเล็กน้อยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเครียดแบบเครียดหนักๆเนี่ยอันนี้ไม่มีเลยไม่มีการแบบไม่มีความเครียดก็เรียกว่าเป็นคนอารมณ์ดีแล้วกันตัวนี้ก็สามารถวัดออกมาได้ทั้งหมดถือว่าค่อนข้างละเอียดมากนะครับในส่วนของตัวการวัดความเครียดตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถวัดได้นะครับอย่างตัวออกซิเจนในเลือดตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคเป็นนาฬิกา smart watch ที่ราคาไม่แพงแต่มีฟังก์ชันในส่วนของตัวนี้นะครับการนอนอันนี้ผมต้องขอบอกก่อนว่าได้ลองเล่นแป๊บๆแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่นาฬิกาตอนนอนจริงๆอันนี้ไม่ได้วัดมานะครับแต่สิ่งที่มันเจ๋งที่สุดเลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายครับอันเนี้ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่า นี่ไปปั่นจักรยานมา สามสิบเอ็ดจุดห้าห้า กิโลแต่ผมไม่เหนื่อยเลยครับเพราะผมให้ทีมงานไปใส่ปั่นมา <laughs> อ่ะตัวนี้นะครับผมให้ทีมงานไปทำภารกิจในเรื่องของการออกกำลังกายลอง test นาฬิกาตัวนี้มานะครับเขาจะเห็นว่ามีตัว จี พี เอส tracking ทั้งหมดเลยว่าเนี่ยไปปั่นจักรยานมาที่ไหนนี่ดูดูทีมงานผมเขาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสครับเขาไปปั่นในมอรังสิตมาวนอยู่นั่นแหละไม่ยอมออกไปไหนนะครับเป็นระยะทางทั้งสิ้น สามสิบเอ็ดจุดห้าห้า กิโล แข็งแรงไปไหนวะเนี่ยปั่นจักรยานไม่หยุดเลยนะครับเผาผลาญแคลอรี่ไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แคลอรี่นะครับแล้วก็การเต้นอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ด้วยกันนะครับความเร็วในการปั่นอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เรียกว่าปั่นชิวๆส่องสาวไปเรื่อยๆนะครับข้อดีมันคืออะไรรู้ป่ะมันสามารถแยกจำแนกความเร็วทั้งหมดได้นะครับเนี่ยความเร็วต่อหนึ่งกิโลนะครับมีบอกไว้ทั้งหมดเลยว่าช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งเราวิ่งปั่นเร็วเท่านี้ปั่นช้าเท่านี้ปั่นเร็วเท่านี้ปั่นช้าเท่านี้มีบอกเอาไว้ทั้งหมดนะครับอัตราการเต้นหัวใจมีบอกได้ละเอียดมากเวลาปั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเนี่ยปั่นหนักๆสามสิบแปดนาทีปั่นแบบค่อนข้างหนักนะครับก็อยู่ที่สามสิบกว่านาทีนะครับแล้วก็ปั่นแบบอ่ะเรื่อยๆนะครับอยู่สิบหกนาทีปั่นแบบธรรมดายี่สิบสองนาทีแล้วก็ปั่นแบบคนขี้เกียจกำลังส่องสาวอยู่เนี่ยประมาณสิบห้านาที ไม้ไม่เบาเว้ยทีมงานเราคนนี้ และนอกเหนือจากการออกกำลังกายนะครับผมนาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังสามารถวัดสุขภาพของผู้หญิงได้ก็พูดง่ายๆคือประจำเดือนนั่นเองอันนี้ไม่มีข้อมูลนะครับก็ไม่แปลกหรอกทีมงานแต่ละคนเราผู้ชายทั้งนั้นเราสามารถวัดรอบประจำเดือนได้นะครับว่าประจำเดือนเรามาวันนี้นะครับมันก็จะคำนวณให้ว่าอีกรอบเนี่ยมันจะมาประมาณช่วงไหนช่วงไหนทำให้แบบว่าเราพกพาอนามัยได้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างถ้าเรารู้ประจำเดือนนะครับโอเคต่อไปนาฬิกาน้ำอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการกินน้ำนะครับเราสามารถให้นาฬิกาตัวนี้ช่วยเก็บข้อมูล record ได้นะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรดื่มน้ำ แปดถึงสิบ แก้วอันนี้เราจะได้รู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราดื่มน้ำไปเท่าไหร่แล้วเนาะในต่อมาครับตัวนี้อุปกรณ์อ่ะเราสามารถเช็คสถานะได้โดยเฉพาะในส่วนของตัวหน้าปัดเราสามารถดาวน์โหลดหน้าปัดได้นะครับมีเป็นร้อยแบบเลยใครที่แบบชอบนาฬิกาหน้าปัดเป็นแบบไหนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถดาวน์โหลดปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆได้นี่มีให้โหลดเยอะแยะมากมาย อ่ะอัปโหลดเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่หน้าปัดเราก็จะเป็นรูปแบบใหม่อันเนี้ยสามารถเล่นลูกเล่นอะไรต่างๆได้ดูสวยงามมากนะครับใครที่แบบว่าไม่กลัวแบตหมดคุณก็เปิดหน้าจอคาไว้ตลอดเวลาได้อันเนี้ยสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ปรับแต่งได้ตลอดเวลานะครับอันนี้มีให้เลือกเยอะแยะโคตรเยอะผมบอกได้เลยอ่ะต่อมาในเรื่องของการแจ้งเตือนอันเนี้ยเจ๋งมากนะครับกับนาฬิการาคาแบบพันกว่าบาทอ่ะอันนี้คือข้อดีเลยมันสามารถเปิดการแจ้งเตือนได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโทรแล้วก็ที่สำคัญพวกแอป Third Party ปกติเนี่ยถ้าสมมุติเป็นการโทรศัพท์ปกติอะไรต่างๆนาฬิกาตัวนี้มันแจ้งเตือนตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเจอพวกแอป Third Party อย่างเช่น Facebook Messenger เนี่ยบางครั้งก็เตือนบางครั้งก็ไม่เตือนแต่ส่วนมากเนี่ยจะไม่เตือนเดี๋ยวผมจะลองแบบสดๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ลองโทรเข้าไปดูครับ อ่ะ รอดูนะครับ ติดแล้วก็เด้งแจ้งเตือนเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถกดตัดสายอะไรต่างๆเนี่ยผ่านนาฬิกาก็ได้แต่ถ้าสมมุติเราอยากรับสายก็ควักโทรศัพท์มือถือมาขึ้นมารูดนะครับแล้วก็จะมี message บอกนะครับว่าเฮ้ยเราไม่ได้รับสายจากใครอะไรต่างๆอันเนี้ยผมได้ลองเล่นไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไลน์ นะครับทั้ง Messenger แล้วก็พวกแอปอื่นๆอีเมล เอส เอ็ม เอส เนี่ยเด้งแจ้งเตือนครบหมดอันนี้ถือว่าแก้ไขในเรื่องของตัวบั๊กแล้วก็ทำออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากใครที่แบบว่าอยากจะใส่นาฬิกาพวก smart watch ราคาไม่โหดมากแต่ต้องไม่พลาดเรื่องของการแจ้งเตือน noti พวกแอป Third Party ตัวนี้เรียกว่าหายห่วงครับ นอกเหนือจากการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับเราก็สามารถวัดในเรื่องของการตรวจวัดสุขภาพได้เราไม่จำเป็นที่จะแบบต้องมานั่งวัดอะไรเองอะไรเงี้ยเราก็สามารถเปิดให้มันแบบเนี่ยวัดออกซิเจนในเลือดแบบทั้งวันเราก็สามารถเซตได้นะครับตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจต่อเนื่องอันนี้เปิดไว้อยู่แล้วแต่ว่าเราอยากจะปรับความถี่เนี่ยให้บ่อยอะไรต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดนะครับการแจ้งเตือนอยู่นิ่งๆอันนี้ก็ทำได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มหรือจะเซตเวลาเองก็ทำได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าบางครั้งเรานั่งเกินหนึ่งชั่วโมงทำงานที่ออฟฟิศ นี่ไงเป็นแบบผมเนี่ยออฟฟิศซินโดรมนะครับนาฬิกาก็แจ้งเตือนลุกไปเดินลุกไปขยับหน่อยอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้สุขภาพมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับถือว่าฟังก์ชันอะไรต่างๆมีไหมค่อนข้างเยอะนะครับตั้งค่าแอปสภาพอากาศอันนี้เราก็สามารถเปิดตั้งค่าได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเราวางนาฬิกาไว้หาไม่เจอกดค้นหานาฬิกาก็จะมีการสั่น โคตรดังสั่นแรงนะครับ น่าจะได้ยินอยู่เหมือนกันเนาะคู่มือการใช้งานมีบอกทั้งหมดนะครับเนี่ยในการเชื่อมตรงเชื่อมต่ออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการอัปดงอัปเดตอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับอ่ะเรามาลองดูนาฬิกากันนะครับนาฬิกาทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็จริงๆคือมัน sync กับตัวโทรศัพท์มือถือนี่แหละสามารถเล่นเพลงได้สามารถกดไปมาได้นะครับแล้วก็จับเวลาเนี่ยทำได้หมดวัดค่าการนอนวัดอัตราการเต้นของหัวใจดูแคลอรี่ที่เราใช้งานแล้วก็หน้านี้อีกหน้าหนึ่งนะครับก็จะมีการบอกอัตราการเผาผลาญแคลอรี่ในการออกกำลังกายนะครับอย่างอันเนี้ยปั่นจักรยานกลางแจ้งที่เมื่อกี้ลองไปแล้วสามสิบเอ็ดกว่ากิโลเนี่ยรัดสายนาฬิกาให้แน่นมันจะมีการ detect จี พี เอส อัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรวจวัด heart rate ได้ด้วยถ้าเราอยากจะเริ่มปั่นปุ๊บแล้วก็กด go แค่นี้มันก็จะมีการ detect ในเรื่องของการออกกำลังกายปั่นไปไหนรู้หมดนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับใช้โหมดนี้เพราะ จี พี เอส บอกทุกสถานที่นะครับบอกทุกความเร็วบอกทุกอัตราการเต้นของหัวใจอย่าพลาดนะครับสำหรับสายพ่อบ้านอย่างเราอ่ะมีอะไรอีกเปิดฟังเพลงเพิ่มเสียงลดเสียง control แทนที่จะควักโทรศัพท์มือถือมาใช้นาฬิกาเนี่ยกดกดกดทำได้เช่นเดียวกันและต่อมานะครับในส่วนของตัวเมนูนาฬิกาตัวนี้นะครับเนี่ยอ่ะก็จะมีหลากหลายนะครับออกกำลังกายในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่เราทำไปนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของการวัดอัตราการเต้นหัวใจวัดออกซิเจนในเลือดเปิดแอปห้ามรบกวนชัตเตอร์กล้องก็สามารถทำได้นะครับการจับเวลานับเวลาถอยหลังนะครับหาโทรศัพท์มือถือเงี้ยถ้าสมมติมือถือหายเหลือแต่นาฬิกาก็กดหาได้แต่ถ้าสมมตินาฬิกาหายเหลือแต่มือถือก็กดหากันได้อันนี้ดีหน่อยมันหาได้ทั้งสองทางเลยนะครับพวกฟีเจอร์ลูกเล่นทั่วๆไปนะครับเป็นไฟฉายได้แล้วก็อันนี้เป็นในเรื่องของเข็มทิศเนี่ยใช้งานได้ทั้งหมดอันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคอันนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะหานาฬิกา smart watch หนึ่งเรือนราคาพันกว่าบาทนะครับกับ Maimo Watch Flow ตัวนี้น่าจะถูกใจกันเป็นเครือน้องของทาง Xiaomi นะครับลองดูผมบอกได้เลยว่าวัสดุมันพรีเมียมมากเป็น stainless steel นะครับนี่จับเวลาจับนี่เข็มทิศมาแล้วโคตรไวแป๊บเดียว detect เจอนะครับก็ลองดูแล้วกันสายนาฬิกาถอดเปลี่ยนได้ตามมาตรฐานก็เป็นข้อเลื่อนๆอย่างนี้ลองดูครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้ามีอะไรมาให้รีวิวอีกเจ๋งๆอีกรอติดตามสวัสดีครับ